คุณรู้ไหมครับว่า Honda Civic FC เขานิยมใส่เครื่องเสียงชุดไหนกันครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับขุมพลังเบสหนักที่สุดในรถ Honda Civic FC ซับหลุมยาไหล 10 นิ้ว Mercury M150 มาพร้อมชุดลำโพง Mercury C62 ลำโพงงานแข่งขัน tweeter ขนาดใหญ่ 28 มิล คู่หลัง 3 ทาง Mercury เหล็กหล่อ จะสุดยอดขนาดไหน เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ลำโพง Mercury C62 ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีที่ประตูครับนี่ครับ พร้อม damp ที่ประตูของ Mercury Pink Gold ครับ แข็งแรงแน่นหนาครับ ในส่วนของเสียงแหลมครับ เราก็ติดตั้งไว้ที่ตำแหน่งหูช้างครับ งานเนียบนิ่งเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งติดซับหลุมยาไหลของ Mercury ครับ ติดตั้งซ่อนในหลุมยาไหลไม่เปลืองเนื้อที่ครับ และใต้หลุมครับ เรายังมีใส่ damp ครับของ Mercury Pink Gold ด้วยครับ ช่วยลดแรงสะท้อนได้ดีเยี่ยมครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปฟังเสียงกันในรถเลยครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับภายในรถ Honda Civic FC คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันเลยครับ โอ้โห พื้นสะเทือนเลยครับ ซับซ้อนในหลุมยาไหล Mercury ครับ ซับขนาด 10 นิ้วครับ เบสหนักสะท้านใจครับ มาพร้อมชุดลำโพง Mercury C62 ครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมเป็นที่เรียบร้อยครับ เหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตครับ
Between us in our bed.
มันไปเลยครับชุดนี้ครับ
Repeat, repeat the words that I know we both said.
หนักแน่นจริงๆครับชุดนี้ครับ
Relax into the need, we get so comfortable.
โอ้โห สุดยอดเลยครับ ที่สุดของขุมพลังเบสหนักครับ
Stretching like a bow.
โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันอีกสักแนวหนึ่งครับ สักครู่เดียว ครับมาฟังกันอีกสักแนวหนึ่งครับ โอ้โห เสียงใสเป็นประกายเลยครับ ชุดอัปเกรดคุณภาพยอดเยี่ยม Mercury Full Set ครับ หวานใสกังวานเลยครับ เบสนุ่มลอยลึกเลยครับ ที่สำคัญคือได้งานสภาพเดิมๆทั้งหมดครับ ใช้กับ front เดิมโรงงานครับเนี่ยครับ ได้เสียงสุดยอดขนาดนี้เลยครับ นักร้องลอยเด่นตรงกลางครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อคอมเมนต์ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ